เป็น กำไลโบราณของเด็ก หุย โอ้โหผิดคาดผิดคาด จะเป็น มีดโบราณ พระขันหรือว่าเกร็ด ก็ยังว่าแล้วของ อยู่ใต้ดินนั้นเราก็แค่วิเคราะห์สัญญาณได้เบื้องต้นนะอะไรที่ดัง ถ้ามีแนวโน้มว่าจะเป็นของดีเราก็ต้องขุดนะหรือบางที หน้าจอแจ้งว่าเป็นขยะนะครับแต่ว่า ในหลายๆครั้งเนี่ย ก็มีของมีค่าที่อยู่ใต้ขยะอีกก็มีนะครับ เพราะโบราณสำริดไหมครับเนี่ยสำริดหรือเปล่า กังสดานหรือเปล่า กังสดานนะกังสดาน งานโบราณขอให้ดังครับดังขุดอย่างเดียว เป็นเนื้อตะกั่วขาวสนิมแดงฮะนี่ เนี่ย ไม่ทราบเกจินะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเดลปีนัทอีกเช่นเคย EP นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะมาล่าสมบัติบริเวณ ป่ามันสำปะหลังนะซึ่งบริเวณเนี่ย เจ้าของที่บอกว่าเป็นชุมชนเก่าโบราณนะหรือว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าโนนบ้านเก่านะ ซึ่งก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่ในสมัยก่อน แล้วก็ ย้ายถิ่นฐานไปเนื่องจากโรคระบาดนะแล้วก็ไม่ได้กลับมาพื้นที่นี้อีกก็อาจจะมีสมบัติที่ฝังหรือซ่อนอยู่นะในบริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้สมบัติหรือของมีค่าจาก ไม้นี้หรือเปล่าแต่ว่าอีกอย่างนึงนะหากท่านผู้ชมนะอยากสนับสนุนช่องนักล่าใต้พิภพนะสามารถ สั่งซื้อหมวกได้นะครับนี่ใบละ350 บาทนะนี่ สวยๆครับเก็บปลายทาง380นะได้ทั้งโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะครับหากสนใจสั่งซื้อนะติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับหรือสแกน QR Code ไลน์ที่มุมนี้ นะโอเคครับเดี๋ยวไปล่าสมบัติกันเลยครับโอเคไปดูกันเลยครับผม จุดแรกครับ บริเวณนี้ อยู่ไม่ค่อยลึกนะฟังเสียงดูละ รากยูคา ตรงนี้สมัยก่อนเป็นป่ายูคานะเจ้าของที่เพิ่งไถออกนะมาปลูกมันสำปะหลัง มีแต่รากยูคานะสังเกตดู โอ้โหมาประเดิมชิ้นแรก เนี่ย ครับฝาสปอนเซอร์ โอเคไปกัน เสียงกระปิดกระปอยนะ กำไรโบราณ อะไร ดูแล้วน่าจะเป็นตลับ ลูกปืนรถนะนี่ มองทีแรกเป็น กำไรโบราณของเด็ก แต่ไม่ใช่นะ ผิวดินครับผิวดิน ดูครับ FC คิดว่าเป็นอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ลากอยู่คาทางนั้น เดี๋ยวมาดูครับมาดู ชัดเจนครับชัดเจน ยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์
Oh no!
ทั้งยางรถยนต์ลวดยางรถยนต์ ทั้งอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวงัดขึ้นมาให้ดูเลย อันนี้เป็นโลหะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นอะไรอะ ท่านใดทราบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ จะเป็นมีดโบราณ พระขันหรือว่ากริด นี่เป็นผ้าเบรกรถเลยไม่รู้ โอเคครับไป ผิวดินเลย
Wow!
ผิวมาก เขี่ยไปแทบเจอเลยนะ เอา สมพันปีครับ นี่ จุดนี้นะครับประเมินเบื้องต้นจากหน้าจอแล้วอาจจะเป็นเหล็กสนิม นะ เหล็กสนิมบางนะแต่ ว่าของอยู่ใต้ดินนะเราไม่รู้เราก็ต้องพิสูจน์นะ มาดูดีมาดูดี ยาวๆนะ อาจจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะก็เป็นได้ หรือว่าจะเป็นเหล็ก ยาวๆ หรืออาจจะเป็นของมีค่า ต้องมา พิสูจน์กันนะต้องค่อยๆไล่ เพื่อเป็นของมีค่านะเราก็ไม่กล้าสับแรงนะต้องค่อยๆแทงเช็คนะ แทงไม่เจอเลย นี่ไงเจอแล้ว นี่ <laughs> เนี่ยอลูมิเนียมจริงฝาเป็นอลูมิเนียม เอ๊ะแถวนี้กินสมกันดีนะ <laughs> โอ้มีแนวโน้มว่าจะเป็นฝาสูงนะ มีแนวโน้มครับมีแนวโน้ม โอ้ผิดคาดผิดคาด กระพวนครับกระพวน นี่ฮะ กระพวนโลหะนะฮะนี่ ก็ยังว่าแล้วครับของ อยู่ใต้ดินนั้นเราก็แค่วิเคราะห์สัญญาณได้เบื้องต้นนะอะไรที่ดัง ถ้ามีแนวโน้มว่าจะเป็นของดีเราก็ต้องขุดนะหรือบางที หน้าจอแจ้งว่าเป็นขยะนะครับแต่ว่า ในหลายๆครั้งเนี่ย ก็มีของมีค่าที่อยู่ใต้ขยะอีกก็มีนะครับ นี่โอเคครับ เยี่ยมครับไป สัญญาณกว้างและยาวนะ ว้าว เนี่ยดู ก็เป็นของมีขนาด ระดับหนึ่งนะ อาจจะเป็นกระป๋องกาแฟ นี่ไง พระอบโบราณ สำริดไหมครับเนี่ยสำริดหรือเปล่าเขียวขนาดนี้ ลูกสูบรถ แน่ๆเนี่ย นึกว่าสำริดนะเขียวสำริด <laughs> ไม่ใช่นะเป็นลูกสูบรถ อะไรเอ่ย ไม่ถึงอ่ะ <laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ กังสดานหรือเปล่า น่าเป็นเหล็กนะ ไม่น่าใช่สำริด น่าเป็นเหล็กนะ เหล็กอะสนิมขึ้นนี้ แต่เหมือนกังสดานนะกังสดานเหมือนมากเลย <laughs> เป็นเหล็กนะ เหล็กแบน ครับ โอ้โหเสียงจำ เหมือนจะเป็นฝานะเหมือนจะนะครับเหมือนจะอีกแล้ว แทงหน่อยเผื่อเป็นของมีค่า อะไรเนี่ย สลักรถไถเนี่ย ชัดเจนแน่นอน สลักพ่วงรถไถ เหมือนจะเป็นฝานะเหมือนจะนะครับ โอ้โหลึกใช้ได้ลึกใช้ได้ นี่ครับชัดเจนนะ ฝาแน่นอนครับ จะเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห คอขวดครับ ผิวดินอีกแล้วผิวดินอีกแล้ว งานโบราณขอให้ดังครับดังขุดอย่างเดียว นี่ฮะ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เยี่ยมมาก ฟังแล้วเหมือนของชิ้นเล็กๆนะชิ้นไม่ใหญ่ ไม่รู้เป็นเหรียญหรือเปล่า ตะกรุดครับตะกรุด เป็นเนื้อชิ้นเงินนะนี่ น่าจะโดนพานไทยตัดนะ ชิ้นเงินเนื้อตะกั่วขาว เป็นเนื้อตะกั่วขาวสนิมแดงฮะนี่ เนี่ย ไม่ทราบเกจินะครับไม่ทราบเกจิ เนี่ย โอเคผม ก็มาสรุปผลงานนะครับในการล่าสมบัติในวันนี้นะนี่ครับ เป็นเหล็กนะส่วนมากนี่เป็นสลักรถไถอันนี้ดูแลพิจารณา เป็นจอบนะใบจอบแตก เป็นลูกสูบ รถนะ นี่ไม่รู้เหล็กอะไรนะแล้วก็นี่ครับตะกรุดนะฮะตะกรุดเป็น เนื้อตะกั่วขาวสนิมแดง ไม่ทราบเกจินะฮะนี่ แล้วก็กระพวน นี่ครับ ก็ถือว่าผลงานพอใช้ได้นะก็ยังเดินได้ไม่หมดนะแดดร้อนด้วยร้อนมากเลยวันนี้นะครับ ก็ไว้เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวกลับมา ถ่ายทำอีกเพราะว่าก็ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อย หาได้ตลอดนะครับโอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะ สนใจสั่งซื้อหมวกนะฮะหรือว่าเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR code ไลน์ได้ที่มุมนี้ นี่ครับโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ